สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งกล้วยครับ กล้วย กล้วยหวีใหญ่ๆครับ กล้วยหอมครับ หอมเขียวนะครับ ปลูกไปที่เรือนแถวเรือนอยู่เรือนนะครับ นี่ครับ กำลังถอกนะครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหวีนะครับ สิบหวี หวีแรกนะครับ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบแปดหน่วยนะครับสำหรับหวีแรกครับ หวีแรกยี่สิบแปดหน่วยนะครับ ตอนนี้สุกสองเครือนะครับ